เอ้ยตั้งยังไงอยู่วะเนี่ย เอ้ย เออนี่แหละ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ โอเคแมนอีกเช่นเคยนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยวันนี้เรามาอยู่กับเกม กันอะไรของมันไม่รู้นะครับ โอเคนะครับวันนี้เราจะไม่เล่นแบบเดี่ยวนะครับเราจะมาเล่นกับแข่งกับน้องผมนะครับโอเคอันนี้เลย
อะไรมึงอีกวะ อะไรมึงอีกวะ
เดี๋ยว เคสิบหัวใจไป
เออผมตัวใหญ่แล้ว
โนเนม เอาสุ่มด่านกันแล้วกัน โอเค
เอามาผมเตะก่อน
เดี๋ยวผมจะเป็นเพทูให้นะครับเพทูมันอยู่ในเกม Y8 นะครับ ขอเลือกเป็น
เอจู
เอาแบบเท่ๆเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้ไม่ต้องกังวลว่าปัญหาแบบว่าแสงเนี่ยมันจะไม่พอแล้วเกมนี้จอขาวนะครับแสงพอแน่นอนครับ 100% นะครับ โอเคผมจะเลือกเป็น นี่แล้วกันนะครับ สูตรของผมเราก็จะใช้ไอ้นี่ น่าเอ้ยมันไม่เท่เลยว่ะ เอาแบบ
เท่แล้วนี่มัน skin เดิมของนาย
นี้ก็แล้วกัน
ไอ้ skin เหมือนในเดนเลย
นี่ก็แล้วกันนะครับ ปืนผมจะใช้เป็นปืนเนี่ย แรงมากเลยด้วย ขอเลือกเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะครับ เพทูผมจะไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ผมอยากจะเป็นสีเหลืองนะครับโอเคครับตาน้องแม็กนะครับน้องผมนั่นเอง
มา ว่า เออเดี๋ยว วันนี้มันอะไร มี
โอเคครับ สีฟ้าฟ้าก็ได้มาเริ่มเลยไหม เดี๋ยวครับอย่าพึ่ง
โอ้โห
โอ้
ชิบ ด่
อันนี้เอ้ยเดี๋ยว
านชิบหาย
เฮ้ยยานชิบหายแล้วเนี่ยโคตรยากเลย
บอกแล้วให้เอาด่านปืน มึงนี่ก็เสียงชิบหาย
เดี๋ยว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  เออโดนเอ้ยชิบหายแล้ว
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยแหลกจังวะทำไมมันแหลกวะ
มันเหล็กมันก็เลยเหล็กไง
เอ้ยทันเว้ยทันเว้ยทันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกแล้วครับจังหวะนี้ผมเป็นคนตกแล้วครับ
ผม นี่ผม10 ชีวิตอยู่เลย
โอ้ my god
ไอ้
ผมได้ minigun มาครอบครองครับ
ไอ้เดี๋ยว เฮ้ย
กับลื่นกันเลยทีเดียว เอาแล้วครับตอนนี้ผมมี2ตัวแล้วครับ
กูนี่มี
รับคูณ2ครับรับคูณ2โอเคครับ เฮ้ยชิบอ้าวตกกันหมดเลยนะครับ รู้สึกว่าจังหวะนี้เขาจะใช้ sniper ด้วยนะครับ โอ้ชิบหายแล้วกดวางระเบิดวางระเบิด ตกทั้งคู่เลย เค
กู
เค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 เอาเว้ย
เป็นชีวิตอยู่เลย
mini size กูสาได้มา โอ้ยกูจะเพน้องกูไหมเนะฮะ
ก็ เอ้ยไปละไป
เฮ้ยแม่งรอดเหรอวะเฮ้ยแม่งรอดได้ไงวะ
เล่นเก่งไงเล่นเซียนเผื่อ
เซียนเซียนเซียนก็มันแหลกอ่ะมันถึงไม่เซียนที่จริงกูเซียนมากอะนะเนี่ยถ้าเน็ตดีอ่ะอุ้ยชิบหายเป็นปืนลูกซองมันยิงกูตายได้อะเนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้ตัวใหญ่แล้ววะตัวใหญ่แล้ว
ตายไปเลยมึง
เฮ้ยเฮ้ยเชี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 ย ฮิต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 เฮ้ยไอ้สัตว์รู้ด่า
โอ้
รู้ด่าโอ้ยเชี่ยได้เป็นตัวนี้แน่เลยว่ะ นี่แม่งยิงไกลขนาดนี้เลย
อย่าไปแม่นแม่นขั้นกิม
เบิดแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดิขั้นขี้มูกอ่ะ
โอ้ยเชี่ยโอ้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 ย
วางระเบิดแม่กูเป็น
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ดีโมแมน เปิดไปตกเปิดลูกซอง
ลูกสองวันพองใส่สัตว์แล้วอู้สไนเด้งสไนเด้งสไนเด้งเลยครับเด้งครับจังหวะนี้เด้งสถานเดียวอย่าเพิ่งตัวใหญ่นะน้องตัวใหญ่จนได้
นี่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  นี่นี่นี่มึงพูดมันยิ่งตัวใหญ่อะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะฮะ
ว้าว
ไอชิบหายมันได้กล่องแล้ว
ย่อ เอ้ยไว้
เฮ้ยเฮ้ยฮิตแล้วฮิตแล้วฮิตฮิต
ว้าว
อุ้ยว้า เฮ้ยเหลือหนึ่งชีวิตสุดท้าย
อ้าวตายแน่
เอาตายเลย อย่าเพิ่ง โอ้ตายเอ้ย
นี่ลอยเอ๊ะ
แม่งเอ้ยโอ้ยเป็นไงครับ
เออเทพเว้ย
น้องวันนี้แม่งชนะกูอีกแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาด่านเล่นด่านแบบ
เออดานี่ว่าดานี่วะ
ปืนกันดีกว่านะโอเคครับ
หันปืน
ปืนหัวใจจะ มีโคตรเยอะเลยนะครับ ด่าน Half-Life
หัวใจยาอมตะครับถ้าใครได้ปืน
ด่าน Half-Life ด่านนี้นี่
แรงที่สุดปืนลูกซองอันนั้นใช่ไหมลูกซองสเกล ลูกซองสเกล
ใช่ครับปืนลูกซองสเกลแรงที่สุดละเอ้ยสไนแรงที่สุดดีวะ แป๊บนึง
ลูกซองสเกล
หาปุ่มก่อนหาปุ่มหาปุ่มก่อนหาปุ่มยังไม่เจอเลยแม่งเอ้ย
สัตว์ปุ่มแม่งเอ้ย
เฮ้ยเจ้าไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ออกไปเลยออกไปเลยไป
โอ้ย เดี๋ยวย้ายกล้องแป๊บนึงครับไอ้แม็กมือเดี๋ยวแป๊บนึง
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเขาไม่ใส่ยิงไม่ติดวะอ๋อนี่ไงยิงติดละ
เอ้ย
เฮ้ยกูจะไปกระโดดรับกระสุนทำไม เอ้ยสัตว์ไปอีกแล้ว
ไอ้ปืนเก็บเสียง
เออ
เอ้ย
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เริ่มเก่งแล้วนะเว้ย เอาเชี่ยเป็นปืนลูกซองเหรอวะ
ปืนลูกซองก็ไม่ดีดิมึง
เฮ้ยสัตว์ยิงไกลไม่ได้อีก สัตว์เลย
เย็ดโด
ได้ปืนลูกซองอีกแล้ว
ห้ามลูกศรหมด
เออ หาไปกูด้วย
นี่
โอ้ปืนที่อาแล้ว ไม่ดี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  โอ้เชี่ย
เฮ้ยกูยิงไม่ได้ เออยิงได้แล้ว
ยิงได้แล้ว ไม่โดนดิ โลดิคอนโลดิคอนดักครับยิงดักยิงดักยิงดัก
เฮ้ยขี้โกงอีก
ขี้โกงอะไรเอ้ากูไม่ได้ขี้โกงอ้ามึงอะไรขี้โกง
เดี๋ยวไปวิ่งแป๊บนึงอะ
เฮ้ยอะไร มึงบ้าวะเนี่ยฮะ ทำเหี้ยอะไรของมันไม่รู้เอ้ยลืมดูกล้องเลยกี่นาทีวะเนี่ย กด เอาเมาส์มากด เอาเฮ้ยเฮ้ยเรื่องขึ้นก่อนเรื่องขึ้นก่อนคลิกเลยคลิกย้ำๆก่อนคลิกย้ำๆคลิกย้ำๆคลิกย้ำๆก่อน
เฮ้ย
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ได้ยังวะเออได้ละ
เฮ้ย ขี้หกนี่หว่า
เออไอสัตว์อุ้ยอุ้ยลูกโซ่นี่แรงอย่าให้เสียน้อง
ไอ้ลูกซองแรง
สองแม่งกูดิแรงจริงๆอุ้ยเด่นทั้งคู่เลยอ่ะ อุ้ยเหี้ยอะไรมา อู้เรื่องอะไรแล้ววะเรื่องอะไรแล้ววะเออเอาไปดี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 
กูเลเวล10นะ
ปึ้งให้
เฮ้ยกูยิงไม่ติด
เฮ้ยเชี่ย นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยทำไมปืนอีกแล้วเหรอวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยฮะ อะไรนี้ อะไรโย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  เอ้า ไม่ขี้โกงชิบหายเลย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วเลเวลเด็กเลเวลเด็กเลเวลเฮ้ยอะไรเนี่ยยิงทางนู้น
ว้า
ไปทางนู้นโอ้โห
มึง
ปืนแลมโบ้อีกละ กูเกลียดมากเลยนะฮะปืนแลมโบ้นะ
มือเลย มึงไม่ลงใช่ไหม
มึงอะไรต้องลงไงแม็ก
มึงแหละ
สัตว์ เฮ้ยมึงลงมาแล้วน่ะ
เอาไปเด็ก
เฮ้ยเชี่ยปืนสเกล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 
คุณสเกล
สเกลเหรอ สเกลบ่สเกลบ่
สเกลสเกล
และเวลสุดท้ายเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว
สเกล
แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยขี้โกงอะ
เอ้ย
สัตว์แม่ง ไอ้เหี้ย
นี่อย่าเล่น
ไม่กูจะเอาด่านนี้
เฮ้ยอย่าลูกซอง
ไม่
มึงไม่เอาใช่ไหมอะ
เออไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่เอา ปืน
เอาแล้วเด้อ เออเอาไปแดก
ปืนก็แรงกว่ามึงอีก วาย กูลงไว้
อะไรมึงอะอะไรมึง
กูลงดีกว่า
อะไรมึง อะไรมึงไอสัตว์สละลูกซองสละลูกซองเอ้ยเชี่ยตัวเมื่อไหร่วะ ทำไมฝีมือกูไม่ค่อยพัฒนาแล้ววะเนี่ยฮะ
ผมไม่เป็นไรแฮ่
อุ้ยเชี่ย
สไนเว้ย
เฮ้ยสไนเลยเหรอ
เออ
รับตรงไรน้อ
ไป
งรถไถ ไถมอเตอร์ไซค์
ไถบ้านมึงก็ดีไถ
บ้านมึงอะดิ
ไอ้
คานบ้านพ่อสิไอ้สัตว์ตาย นี่ loading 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 เฮ้ย loading loading อื้อหือ อู้ ปืนแรงชิบหายเลย
มึงจะหนีไปไหน
หนีเอากอค่ะ ลงมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
กูหนี
ค่ะ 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 รู้นะค่ะ Hit is smash กูรู้ละ ไอ้สัตว์มึงรู้ได้ยังไงวะเนี่ย
กูมีสมองดี
สมองดีแต่มึงก็สมองแตกแหละไอ้เหี้ย อู้ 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 sniper มึงได้ได้ยังไงวะ เออ ไม่เป็นไร มึงก็ตกพร้อมกูแล้ว
แต่ว่ากูชีวิตมากกว่ามึงนะ
ชีวิตมากกว่า มึงก็ยิงกูไม่ได้ เข้าใจไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า มานี่
ตัวกูยังไม่ใหญ่ เออ Hello with
ชีวิตกู
อุ้ยเหี้ย
กูมี มึงมีไอพ่น
อืดบินก่อนแป๊บหนึ่ง อู้ ไม่มีแล้วไอพ่น เออ มึงจะไปแล้วก็ดี
เดี๋ยวว่าปืนนี้มันแรงกันนะ
แรงเหมือนกัน แรงเหมือนกัน แต่ของกูแรงเหมือนกันนะ ไอ้สัตว์ เดี๋ยว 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 อันนี้แหละสิ่งที่กูต้องการ
อ้าว มามึงตาย
อู้ เชี่ยลูกซอง โอเคมา
สามแล้ว มึงนั่นแหละทำให้กูชีวิตสามเลย
โอ้ เชี่ย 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 โห มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย สัตว์
เฮ้ย มึงเอาไอพ่นนี่
เออ ขอบคุณมาก ให้กูด้วย
วาย
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาน้อง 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 ขึ้นมาน้องเอ้ย ขึ้นมาน้องเอ้ย น้องเอ้ย ขึ้นมาน้อง น้อง เออ ตายซะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย
คอมโบเป็นไงล่ะไอสัตว์ คอมโบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตก ตก ตก ตก
ตก ตก ตก
กล้องตก กล้องตก
กล้องตกใช่ไหม
โอ้ my god ไอสัตว์ เดี๋ยวขอตาสุดท้ายแล้ว โอ้ แสงไม่พออีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ให้กดดิ กดดิ กดไหนวะ นี่เหรอ
เออ
ไปมึง ไปมึง
เฮ้ย อย่าดิมึง มึงไม่ได้ปืนกาก แล้วมึงไม่ได้ปืนกากเองเหรอ
มึงเป็นผีอีกแล้วเหรอวะเนี่ย เฮ้ย สัตว์ กูอุตส่าห์ได้ปืนสเกลอะ โอ้โห เวน โอ้โห เวน
เอ้ย เอ้ยปืนนี่ก็แรงเหมือนกันนะเว้ย
กูแรงกว่าเว้ยเป็นไงครับชนะแล้ว เดี๋ยวตีกูตา สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โห เหนื่อยมากเลย
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์
แต่วันนี้
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม นี่ สวัสดีครับ ถือกล้องอยู่